ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีธนู ถ้าหากว่าท่านใดมีปัญหาอยู่ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านอย่าเพิ่งท้อหรือว่าอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายต่อจากนี้ไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้ไปจนถึงเดือนกันยายนนั้นดวงของท่านจะดีขึ้นอยู่เรื่อยๆ ดวงที่ดีนั้นก็หมายถึงการครอบคลุมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเงินการงาน โชคลาภรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆ สิ่งที่กล่าวมานี้นั้นทั้งหมดที่เคยทำให้ตัวของท่านนั้นเคยไม่ได้รับความสำเร็จหรือว่าไม่เคยที่จะ มีความจริงใจอะไรกับตัวของท่านในช่วงนั้นแต่ต่อจากนี้ไปความสำเร็จก็จะมีปรากฏขึ้นดังใจที่ท่านปรารถนา สิ่งที่ดีตรงนี้ก็คือจะมีปัญหาอะไรในช่วงก่อนนั้นก็จะสูญสิ้นและละลายหายไป จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน บางทีบางครั้งสิ่งที่เคย หนักอยู่ในช่วงนั้นก็จะกลับกลายมาเป็นเบาลงภายในช่วงของ เดือนสิงหาไปถึงเดือน กันยายนนี้2 เดือนนี้ก็ ต้องระวังอีกเช่นเดียวกัน แต่ท่านจะไม่ต้องกลัวเรามีคำตอบอยู่ในคลิปนี้ภายในช่วงของเดือนสิงหาไปจนถึงเดือน กันยายน2 เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญหรือ เรียกกันอีกช่วงหนึ่งว่าเป็นช่วงที่เราจะมีความสำเร็จ จะมีความเปลี่ยนจากหนักให้กลายมาเป็นเบา สิ่งไหนที่เราเคยทำก็จะมีความสำเร็จรวมถึงในเรื่องของความรักหรือในเรื่องของโชคลาภก็เหมือนกันโชคลาภ อันที่ยิ่งใหญ่ก็จะเข้ามาหาเรา เราเคยมีหนี้มีสินอยู่ก็จะสามารถปลดหนี้ปลดสินได้เหมือนกันในช่วงนี้หรืออาจจะได้มีโอกาสที่จะ มีกิจการต่างๆที่เราจะอาจจะเปิดขึ้นอีกก็ได้ กิจการต่างๆที่เราจะทำนั้นอาจจะเป็นกิจการที่ใหญ่โต ตั้งแต่ในช่วงต่อจากนี้ไปเราจะมีความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้รวมไปถึงในด้านของ การงานการเงินเรามาดูในเรื่องของการงานและการเงินสองอย่างนี้ ถ้าหากว่าราศีใดมีดวงชะตาที่ดีพร้อมกันหมายถึงว่าการเงินก็ดีการงานก็ดีก็ถือว่า เป็นโอกาสที่โดดเด่นมากซึ่งนานๆจะมีสักทีปีจะมีสักครั้งที่ในเรื่องของการงานและการเงินดีพร้อมกัน ในช่วงนี้ชาวราศีธนู ในช่วงนี้เรามาดูกันสิว่าบางท่านนั้นก็มีเงินมาก แต่ก็ ต้องเป็นทุกข์ก็มีในช่วงนั้น บางคนก็มีเงินมีทองแต่ก็เครียด มีโรคมีภัยเข้ามาเบียดเบียน หรือว่ามาทำให้ตัวของท่านนั้นต้อง หงุดหงิดวุ่นวายคิดมากบางทีบางครั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาราศีอีกเช่นเดียวกันบางคนร่ำรวยแต่ก็มีโรคมาติดหรือว่ามาเกาะอยู่ที่ตัวเราก็จึงทำให้ตัวเรานั้น ไม่มีความสุขในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดร่ำรวยแล้ว ไม่มีโรคไม่มีภัยเข้ามาก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันชาวราศีธนูในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่าน ทำการค้าขายก็จะทำ อะไรก็จะขายดิบขายดีไม่ว่าท่านจะขายอะไรจะเป็นที่ ดีสำหรับท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าการทำมาหากินนั้นจะเป็นโอกาสดีสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้การประกอบกิจการต่างๆในเรื่องของการทำมาหากินนั้นจะมีความโดดเด่นและมีความโปร่งใสในช่วงของ เดือนสิงหาคมไปหาเดือนกันยายนนี้ชาวราศีธนูบอกได้เลยว่าดวงชะตาของท่านดีท่านจะลงทุนอะไรก็คุ้มค่า ไม่มีการขาดทุนจะมีคนคอยสนับสนุน ท่านอีกต่างหากการเงินการทองรู้สึกว่าหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอย่างคล่องตัวจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการหรือบางท่านนั้นทำงานเป็นพนักงานก็จะมีการได้เลื่อนตำแหน่งอีกต่างหากบางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีเงินเดือนสูงขึ้นกว่าเดิมบางท่านยังอยู่ในที่วัยเรียนก็จะได้ผลเรียนดีสอบดีบางทีบางท่านนั้นท่านอาจจะได้เลือกวิชาที่ท่านชอบและจะเรียนที่ดีบางท่านนั้นที่ยังไม่มีงานทำภายในช่วงของเดือนสิงหาคมไปหาเดือนกันยาท่านจะมีงานทำ ก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันก็ถือว่า ชาวราศีธนูในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์อีกต่างหากจะพูดจะจาอะไรก็จะมีคนคอยนับหน้าถือตาวาจาของท่านนั้นก็มีประสิทธิภาพที่ดีถ้าหากว่าท่านใดทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการพูดการจา ไม่ว่าจะเป็นเซลล์หรือว่าจะเป็นพ่อค้าก็ดีจะขายดิบขายดีจะมีลูกค้าเข้ามาหาท่านอย่างมากมายในช่วงนี้ก็ถือว่าความสำเร็จนั้นอยู่ที่ตัวท่านสูงการพูดการจาเจรจาอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองทางนั้นไม่ว่าท่านจะพูดอะไร จะขายของอะไรก็จะมีคนสนใจอยู่เสมอถ้าหากว่าท่านใด ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับการพูดหรือว่าเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ก็ขอให้ท่านพูดดีๆก็จะมีประสิทธิภาพและจะเป็นมงคลแก่ตัวของท่านอีกต่างหากก็ถือว่า ชาวราศีธนูในช่วงนี้ในเรื่องของด้านโชคลาภนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่าน ท่านจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนจากชีวิตที่ ไม่ดีนั้นจะกลับมาดีบางท่านนั้น จะลองเสี่ยงโชคดูก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นก็ยังอยู่ในจุดยืนที่ดีการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอาจจะได้โชคก้อนใหญ่ก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาหรือว่าบุญยังนำพาวาสนายังสูงส่งอยู่ชาวราศีธนู ในช่วงนี้บางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะได้ราบมาจากทางไกลหรือมาจากทางที่เรียกว่ามีคนนำพาเอาโชคเอาราบมาให้ท่านบางทีบางครั้งนั้นอาจจะได้มาจากตัวเลขก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีธนูลองดูได้ไม่มากก็น้อยอาจจะเป็นโชคเป็นลาภของเราอีกแต่หากในช่วงนี้ชาวราศีธนูท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจดี พูดจริงทำจริงรักใครก็รักจริงซื่อสัตย์มั่นคง ต่อจากนี้ไปชาวราศีธนูนั้นนับตั้งแต่เดือนสิงหาไปหาเดือนกันยายนนั้น ก็ถือว่าจะมีความสำเร็จอีกมากมายในด้านของการงานการเงินโชคลาภรวมไปถึงความรักนั้นก็จะมีโอกาสที่ดีของชาวราศีธนูในช่วงนี้จะเป็นเวลาที่ท่าน มีโอกาสก็ขอให้ท่านไปทำบุญกันบ้างจะเป็นการที่ไปร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีหรือว่าจะไปทำการถวายสังฆทานซื้อหลอดไฟ ถวายวัดอันนี้ก็จะเป็นการดีจะเป็นการเสริมดวงชะตาของชาวราศีธนูให้มีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นอีกต่างหากในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมันทำบุญทำทานสวดมนต์ขอพร หรือว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเจ้าที่เจ้าทางอันนี้จะเป็นการดีจะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นมีความแข็งแกร่งและมีความยั่งยืนถาวรอีกต่อไป เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในช่วงนี้ก็ได้เปิดช่องทางให้ท่านเปิดกิจการต่างๆนานาไม่ว่าท่านจะทำอะไรดวงชะตาของท่านก็จะดีเจ้าที่เจ้าทางให้ความสนับสนุนท่านอีกต่างหากรวมถึงจะมีคนคอยที่เรียกว่าประคับประคองท่านอีกมีคนคอยให้กำลังใจหรือว่าให้การสนับสนุนท่านอีกในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูนั้นแข็งแกร่งมากขึ้นในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังนั้นก็มีอยู่บ้างภายในช่วงของเดือนกันยายนนี้นั้นภายในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหาท่านมากให้ท่านระวังเข้าไว้ให้ดีอาจจะมีคนที่เรียกว่าไว้ใจไม่ค่อยได้จะมาชักชวนให้ท่านไปลงทุนทำอะไรต่ออะไร หรือบางทีบางครั้งนั้น เขาอาจจะมาขอยืมเงินทองเราอีกก็ได้ในช่วงนี้ให้ชาวราศี ธนูนั้นจงระวังเขาไว้บางทีบางครั้งนั้นเขาอาจจะมาชวนเราให้ไปค้ำประกันอะไรก็ได้ให้ท่านระวังเขาไว้อย่างมากบางทีบางท่านนั้นอาจจะมีการเข้ามาชวนท่านให้ไปลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนอะไรกับเขาอันนี้ให้ท่านระวังเขาไว้การทำมาหากินในช่วงนี้บางทีบางครั้งอาจจะมีการสะดุดอยู่บ้าง ก็ให้ท่านระวังเขาไว้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะไม่ ค่อยมีการที่เรียกว่าราบรื่นอาจจะมีการสะดุดอยู่บ้าง การทำมาหากินอาจจะมีคู่แข่งถ้าหากว่าเราทำการค้าขายในช่วงนี้ก็จะมีคู่แข่งเข้ามาแข่งขันกับเราในช่วงนี้ก็ถือว่าถ้ามีการแข่งขันในเรื่องการค้าขายแต่ดวงของท่านยังดีท่านจะค้าขายได้กำไรมากกว่าเขา เดี๋ยวเขาก็จะพ่ายแพ้เราไปเอง ต่อจากนี้ไปการทำมาหากินให้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเราคบใครหรือว่าใครมาชวนอะไรเราก็อย่าไปไว้ใจเขาเพราะฉะนั้นการที่เรียกว่าเราไม่ไว้ใจจะเป็นการดีการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่ามีใครมาขอหยิบขอยืมก็พยายามอย่าให้เขามากถ้าให้ไปแล้วบางทีบางครั้งเราอาจจะไม่ได้คืนเพราะฉะนั้นการเงินการทองนั่นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ในช่วงของ เดือนนี้ดวงชะตาของท่านในเรื่องของการ เรียกว่าสุขภาพพรานามัยในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านเป็นคนที่เรียกว่าแข็งแรงสมบูรณ์ถ้าหากว่าท่านใดยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ก็จะมีร่างกายที่เรียกว่าแข็งแรงไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยกับใครนอกเสียจากผู้สูงอายุก็จะมีบ้างในช่วงนี้ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังในคลิปของเรานี้บางทีบางท่านเพิ่งเข้ามาก็ขอแรงใจช่วย ท่าน ขอกำลังใจจากท่านช่วยกดติดตามเราลงคลิปใหม่อีกเราจะได้มาพบกันอีกเช่นเคยก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วจงโชคดีกันทุกคนนึกคิดสิ่งไรท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนาให้อายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนครับ สวัสดี